สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมท่านใดที่สนใจพระเครื่องนะครับก็เพิ่มไลน์มาหรือโทรมาได้เหมือนเช่นเคยนะครับ 0817941656 นะครับผมเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรจะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆวันนี้เราก็ได้มาหลากหลายนะครับเดี๋ยววันนี้เรามารับชมองค์แรกของวันนี้กันเลยนะครับผม องค์แรกของวันนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆเป็นปี 2511 นะครับ ลมดำเปิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยแต่ก็ยังมีให้เห็นบ้างนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับนี่เป็นพระดีปีลึกนะครับพระพิธีใหญ่นะครับผมพระชินราชนะครับเหรียญพระพุทธชินราชเนื้อทองแดงนะครับลมดำเปิดๆหน่อยครับหลักร้อยต้นๆนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้ครับผม องค์ต่อไปเลยนะครับจะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับ80 ปีกรมตำรวจนะครับพี่ๆนี่ตัวจริงนะครับพี่ๆยังส้มอยู่นะครับเนี่ยตอนนี้แสงจะถ่ายยากนิดนึงนะครับเนี่ยเป็นเหรียญผิวไฟนะครับทองแดงผิวไฟนะครับพิธีปลุกเสกลงพักทั่วเมืองไทยนะครับผมนี่ นำพระเกจิคณาจารย์มาปลุกเสกกันแบบเยอะมากๆเลยนะครับเป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับพี่ๆประสบการณ์เยอะมากๆเลยนะครับโสธรรุ่นนี้นะครับนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับผม องค์นี้แท้ดูง่ายเลยนะครับพี่ๆแล้วก็ห่วงเดิมๆเลยนะครับเป็นเหรียญนะครับผมและเป็นเหรียญที่โดนยิงที่ตำรวจโดนยิงนะครับมีประสบการณ์นะครับผมยิงไม่เข้านะครับผมนี่เหรียญพระพุทธโสธรนะครับ80 ปีกรมตำรวจท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแม่ทัพนะครับนี่สภาพผ่านการใช้มาบ้างแต่ก็โดยรวมและด้านหน้ายังคมชัดอยู่นะครับด้านหลังจะเป็นบล็อกมีดาวนะครับดาวใหญ่นะครับพี่ๆนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรีนะครับผิวหิ่งหิ่ง เลยนะครับนี่ดูง่ายๆเลยนะครับเป็นเหรียญรุ่นประสบการณ์นะครับรุ่นแม่ทัพนะครับผมท่านใดรู้จักนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ได้มา2ชิ้นนะครับหลวงพ่อแดงนี่อีกองค์จะเป็นแหนบสกรีนนะครับนี่พระครูวิราชแดงนะครับนี่เป็นแหนบลงสกรีนสวยเดิมๆเลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพระแท้ดูง่ายๆสบายใจนะครับพี่ๆนี่ได้มาบ้านๆเลยนะครับพอดีเมื่อวานไม่ ได้ลงคลิปนะครับพี่ๆพอดีไปเช่าพระกลับมาเหนื่อยไม่ไหวครับ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันแบบว่าหลากหลายให้ชมกันเลยนะครับผม องค์ต่อไปนะครับจะเป็นพระพุทธ25ศตวรรษนะครับพี่ๆนี่เป็นเนื้อดินหูตาจมูกสวยๆเลยนะครับพระฟอร์มดีมากๆเลยนะครับนี่ดูง่ายๆเลยนะครับมีเดือยนะครับนี่ ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางนะครับพระเกจิคณาจารย์ยุค 2,500 ปลุกเสก108คณาจารย์นะครับพระดีมีประสบการณ์อันนี้ก็เป็นคราบกระป๋องคราบเปื้อนๆเฉยๆนะครับแคะก็ออกนะครับพี่ๆแต่อันนี้เราชอบแบบปล่อยเดิมๆบ้านๆนะครับพระสวยกดได้ลึกมากๆเลยนะครับนี่เป็นพระดีพิธีใหญ่ที่น่าสะสมมากๆนะครับและก็น่าแขวนมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ได้เหรียญพระชัยหลังช้างหลังสอกอมาอีก2เหรียญนะครับพี่ๆนี่ สวยแบบเข้มๆเลยนะครับนี่เป็นหลังสอกอนะครับราคาเบาๆนะครับพี่ๆเหรียญละ300ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยนะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับซองเดิมเหรียญนะครับแล้วก็ ซองเปื่อยองค์หนึ่งครับเนี่ยแกะออกมานะครับ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกันนะครับพี่ๆรุ่นหัวไม้ขีดนะครับพ่อกันวัดเขาแก้วไม้เอกนิยมนะครับพี่ๆจะขีดขึ้นไปเยอะหน่อยนะครับนี่พระสวยเลยนะครับแชมป์เลยนะครับหลวงพ่อกันไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับนี่รูปหล่อรุ่นนี้เป็นรุ่นนิยมของหลวงพ่อของรุ่นหัวไม้ขีดเลยนะครับกระไหล่ทองเดิมๆอุดตะกั่วนะครับนี่ดูง่ายๆเลยนะครับนี่กระไหล่แบบว่าทองๆเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับรูปหล่อหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนครสวรรค์นะครับก็ห้ามพลาดเลยนะครับพี่ๆนี่เป็นรุ่นประสบการณ์นะครับรุ่นหัวไม้ขีดองค์เล็กนะครับนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็ติดต่อกันมาได้นะครับสวยแชมป์ๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับพี่ๆเป็นพระพุทธชินราชงานผูกพัทธสีมาวัดบางขัน 2508 นะครับพระปทุมธานีนะครับพี่ๆนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับผมนี่พระสวยเดิมๆเลยนะครับพี่ๆได้มา2เหรียญนะครับนี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ เดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับแป๊บนึงครับ นี่หิ่งๆฝุ่นๆเลยกระไหลทองเต็มๆเลยนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ มี2เหรียญนะครับพี่ๆนี่ ผิวไม่แพ้กันนะครับนี่ทั้ง2เหรียญสวยเดิมๆเลยนะครับวัดบางขัน 2108 นะครับ เหรียญพระพุทธชาติขอโทษนะครับพระพุทธชินราชปีพศลึกมากๆเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผมและนี่ครับทีเด็ดเลยนะครับพี่ๆนี่ เป็นพระไสยย่านนะครับพระปางพระนอนนะครับผมนี่เป็นหลวงพ่อจาดปลุกเสกนะครับและเกจิอีกมากมายนะครับออกวัดพระสิงห์ปี 2484 2485 นะครับนี่ด้านหลังจะเป็นยันนะครับพิมพ์พระนอนนี่จะหายากนะครับพี่ๆเนี่ยพบเจอน้อยพระสวยเลยนะครับนี่ เป็นหลวงพ่อจาดปลุกเสกหลวงพ่อจงหลวงพ่อทบนะครับพ่อทบวัดชนแดน หลวงพ่อหิงบางประกอกนะครับหลวงพ่อลุ่งท่ากระบือก็ปลุกเสกนะครับนี่พี่ๆนี่มวลสารนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับเกสรดอกบัวเกสรดอกไม้ คงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมนะครับนี่พระฝุ่นๆบ้านๆเลยนะครับพี่ๆนี่ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับนี่สวยเดิมๆฝุ่นๆแบบบ้านๆเลยนะครับนี่หลวงพ่อจาด เสกด้วยนะครับออกวัดพระสิงห์ปี 2484 85 นะครับท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพระสวยแชมป์ๆเลยนะครับพี่ๆนี่ และพระองค์นี้มีหูมีตามีจมูกปากเนี่ยนะครับพี่ๆเนี่ยหายากนะครับฟอร์มอย่างนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับเหรียญพระฉลอง 25 ศตวรรษเนื้ออาปาก้านะครับเป็นเหรียญเสมานะครับพุทธมณฑลนะครับนี่กล่องเดิมๆนะครับพี่ๆสวยคากล่องเลยนะครับแชมป์เลยนะครับนี่ได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับพระสวยจริงนะครับหูตาจมูกโอ้โหแบบแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับผิวไม่ผ่านการใช้อยู่ในกล่องเดิมเลยนะครับนี่เป็นเหรียญที่น่าเก็บมากๆเลยนะครับราคาจับต้องได้นะครับพี่ๆหลักร้อยนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่พระสวยพร้อมกล่องเดิมๆนะครับผม และอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับที่ระลึกครบ4 ปีธนาคารกรุงเทพสาขาตาคีนะครับนี่ออกตาคีนะครับ ปี 20 นะครับพี่ๆกล่องเดิมๆแชมป์ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดเหรียญให้ดูครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับพี่ๆดูสิพี่กล่องนี่เก็บจนซีดหมดแล้วนะครับนี่เก่านะครับ นี่เหรียญสวยจริงเลยนะครับพี่ออกบล็อกออกพิมพ์ได้สวยมากๆเลยนะครับผิวนี่ม่วงวาวลมน้ำตาลแบบโอ้โหแชมป์เลยนะครับนี่หลวงปู่แหวนนะครับปี 2520 นะครับผมนี่ที่ระลึกธนาคารกรุงเทพนะครับเป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับสวยคากล่องแบบแท้ดูง่ายดูตัวตัดเนี่ยครับพี่ๆจบเลยนะครับ นี่ดูง่ายๆเลยสวยแชมเปี้ยนเลยนะครับพี่ๆนี่ ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผมเหรียญเดิมๆกล่องเดิมๆเลยนะครับวันนี้มาแบ่งปันนะครับผม และอันนี้นะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนนะครับพี่ๆนี่วันนี้ได้มาไตรมาสนะครับไตรมาสหลวงพ่อเพี้ยนปี 55นะครับนี่รุ่นเพชรกับนะครับพี่ๆเนื้อนวะสร้างไม่กี่พันองค์นะครับพี่สร้างน้อยนะครับปกติผมจะได้เนื้อทองผสมกับทองทิพย์นะครับนี่วันนี้ได้ เนื้อนวะมานะครับพี่ๆสวยแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับนี่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินรุ่นเนื้อนวะกับเนื้อเงินจะสร้างน้อยนะครับหมายเลขสวยๆเลยนะครับ649นะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับผมเป็นรูปหล่อเพชรกับหลวงพ่อเพี้ยนเนื้อนวะนะครับหลวงพ่อเพี้ยนท่านเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดลพบุรีมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากๆนะครับพี่ๆประสบการณ์เยอะมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวนี้ได้มาหลายองค์นะครับเป็นรูปหล่อเจริญพรด้วยนะครับปี54นะครับนี่เป็นก้นถ้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่สวย สวยหมดเลยนะครับวันนี้หลวงพ่อเพี้ยนส่วนมากจะสวยนะครับเพราะว่าเจ้าของไม่ได้ของไม่ได้ใช้นะครับไปจองมาจากที่วัดนะครับแล้วก็เก็บไว้เลยครับนี่เป็นก้นถ้วยนะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่หล่อได้เหมือนท่านมีชีวิตจริงเลยนะครับนั่งนะครับผม ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับรุ่นดีมากๆเลยนะครับรุ่นเจริญพรนะครับพี่ๆนี่ ได้มาอีกองค์จะเป็นเบ้าทุบนะครับนี่นะเป็นรูปหล่อเบ้าทุบนะครับหายากนะครับพี่ๆนี่ เป็นเนื้อทองแดงเบ้าทุบเนี่ยครับนี่ ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่เดิมจริงเลยนะครับพี่ๆแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับนี่ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ติดต่อเข้ามานะครับพระสวยพร้อมกล่องเดิมๆนะครับผม องค์ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อเพี้ยนเหมือนกันนะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญท้าวมหาพรหมบันดาลโชคนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับปี55เป็นอยู่ในซองเดิมๆเลยนะครับเนื้อนวะหน้าเงินนะครับพี่ๆนี่ ซองเก่าเลยนะครับผม นี่มีหมายเลขกำกับเลยนะครับซองเดิมๆแบบไม่ได้ผ่านการใช้ออกมาเลยนะครับผม เดี๋ยวท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางนานๆจะได้มานะครับรุ่นนี้เป็นนวะหน้าเงินนะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับพระแท้ดูง่ายๆไม่ต้องกลัวเลยนะครับสบายใจได้เลยนะครับองค์สุดท้ายองค์วันนี้นะครับเป็นเสือหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นแซยิดนะครับพี่ๆแซยิด85หลวงพ่อเพี้ยนนะครับปี55เหมือนกันครับนี่เป็นเนื้อออกทองแดงไม่ค่อยพบเจอนะครับผมเคยได้แต่เนื้อรมดำมานะครับนี่พี่ๆ พุทธศิลป์ดุดันเข้มขลังมากๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพระแท้พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับเป็นเสือหลวงพ่อเพี้ยนนะครับผม ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับผม ท่านใดสนใจพระเครื่องก็เพิ่มไลน์มาหรือโทรมาเหมือนเช่นเคยได้เลยนะครับยินดีแบ่งปันทุกท่านนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่สละเวลามารับชมท่านใดสนใจผมก็แบ่งปันให้ง่ายๆนะครับ ผมก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม